อ่อนเพลียง่ายเหนื่อยง่ายให้ทำโยคะท่านี้ทุกวัน อาสนะท่านี้เป็นการบริหารกล้ามเนื้อด้านหลังลำตัวให้แข็งแรง ตั้งแต่หลังทุกส่วนไปจนถึงสะโพกและก็หลังขา เราใช้การนอนคว่ำกางแขนออกด้านข้าง สี่สิบห้า องศา แยกขาพอประมาณ เหยียดแขนให้ตึง และวางหน้าผากลงที่เสื่อ ม้วนก้นกบเล็กน้อย เมื่อเราหายใจเข้า ให้เราค้างไว้ตรงนี้สูดลมหายใจเข้าให้เต็ม พอเต็มแล้วค่อยๆยก อกขาแขน ศีรษะขึ้นมาสายตามองลงด้านล่าง อาจจะหยุดหายใจสักครู่ยกค้างไว้เกร็งกล้ามเนื้อค้าง พอหายใจออกจึงค่อยๆลดลำตัวลง ทำได้ตั้งแต่ สาม รอบถึง ห้า รอบได้เลย เราอาจจะใช้การยืดสีข้างลำตัว เป็นการ warm up ร่างกายมาก่อนได้ พอครบแล้วเราก็นอนคว่ำเอาแขนข้างลำตัวหงายฝ่ามือ และหันศีรษะไปด้านข้างเพื่อเป็นการคลายกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ของเราค่ะ